ดีค่ะวันนี้จะมาชวนคุยกันแบบชิลๆนะวันหยุดของหมอดูชิลไหมใส่สูทแป๊บนึงก็คือถอดสูทก่อนจะได้ดูชิลมากขึ้นวันนี้จะมาชวนคุยกันในเรื่องของสถานการณ์ก็คือมีคนที่รู้จักกับหมอนะคือพี่เขาเนี่ยก็มีลูกสาวใช่ไหมที่อยู่ในช่วงของการ entrance ตอนนี้ก็คือทุกคนกำลังจะสอบเข้าหาคณะที่ตัวเองต้องการใช่ไหมคะแล้วน้องคนนี้คือเขาอยากเป็นหมอฟันเพราะว่าเขาทำฟันกับหมอมานานมากๆแล้วแล้วก็แบบเหมือนอยากเป็นแบบที่หมอเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งใจอ่านหนังสือมาแล้วหลายปีอยู่นะแล้วทุกครั้งที่แบบหมอต้องเจอกับพี่คนเนี้ยเขาก็จะบอกว่า น้องเขาแบบตั้งใจมากๆเลยนะแบบผมกังวลมากๆเลยเพราะว่ากลัวน้องเขาผิดหวังท้ายสุดก็คือผลออกมาเนี่ยพี่เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าน้องเขาสอบไม่ติดแล้วตอนนี้ก็กำลังกังวลมากๆว่าน้องเนี่ยก็อยากจะซิ่วใหม่หรือว่าอยากจะสอบใหม่อีกปีหน้าหรือจะเอาคณะอื่นดีทีนี้หมอก็ไม่ได้คอมเมนต์นะคะเพราะว่าอันนั้นเป็นเรื่องของน้องเขาแต่สิ่งที่อยากจะให้เข้าใจก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคือเขาเป็นแค่สถานการณ์นะทุกคนเขาว่าเป็นแค่สถานการณ์คือเป็นแค่ fact ถ้าตราบใดที่เรายังไม่เอาความคิดของเราอะไปตีความสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็จะไม่มีดีหรือไม่ดีอย่างสมมติถ้าเราอะตีความว่า ฉันสอบไม่ติดอะฉันนี่มันโง่จริงๆเลยคือฉันไม่ฉลาดฉันพยายามไม่มากพอแต่ว่าพี่เขาบอกว่าน้องเขาอ่านหนังสือตีสองตีสามเนี่ยนะคือเด็กแค่นี้อ่านหนังสือขนาดนี้แล้วถ้าเราคิดอีกอย่างหนึ่งนะว่าโอเค อาจจะมีสิ่งที่ดีกว่านี้รอเราอยู่เราอาจจะไม่ได้เหมาะกับสิ่งสิ่งนี้แล้วถ้าเราได้ทำสิ่งที่เราเหมาะและถนัดจักรวาลเขาส่งมาแล้วว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับเธอเธอมีสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขและถนัดมากกว่าถ้าเราคิดแบบนี้นะมันต่างกันเลยไหมทุกคนที่หมอพูดได้เนี่ยเพราะว่าหมอก็เคย hurt แบบนี้เหมือนกันนะตอนที่หมอเอนทรานซ์นะหมอก็ไม่ได้เลือกเป็นหมอฟันเป็นครั้งแรกหมอเลือกแพทย์ก่อนแล้วก็ทันตและเภสัชแล้วหมอสอบไม่ติดแพทย์ทั้งที่ตอนนั้นนะก็คือตั้งใจนะแล้วก็หวังมากๆว่าจะติดนั่นเป็นการ hurt ครั้งแรกเลยถ้าไม่รวมเรื่อง แฝดหลังจากนั้นน่ะพอหมอก็มาเป็นหมอฟันใช่ไหมเรียนหมอฟันแล้วก็ได้มาเป็นหมอฟันแล้วทุกคนดูตอนนี้ดิหมอดูมีความสุขไหมนั่งอัดคลิปทุกวันอะแปลว่าเรามีความสุขแล้วก็ happy กับสิ่งที่เราทำแล้วพอนั่งย้อนคิดกลับไปนะว่าถ้าตัวหมอเนี่ยเป็นแพทย์อะเป็นหมออะที่ต้องอยู่เวรใช่ไหมมันมีสองทางคือหมอคงสุขภาพแย่มากๆอะเพราะว่าเป็นคนแบบ ไม่ค่อยปล่อยวางอะค่ะ เราก็เลยมานั่งคิดย้อนกลับว่า ตอนนั้นน่ะที่เราไม่ติดแพทย์อะมันดีแล้วนะเพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะไปอีกแนวอีกทางเลยอะแต่ตอนเนี้ยคือมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำมากจักรวาลเขาก็คงเหวี่ยงหมอมาเจอทุกคนอะแล้วก็มาเป็นหมอฟันอะเพราะฉะนั้นสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นอยู่ที่เราตีความนะคะไม่ต้องกังวลทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ